ถามว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยสามารถรับประทานน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองได้ไหมนะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใน ในถั่วเหลืองเนาะเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่มีความคล้ายกับฮอร์โมนเพศนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่กังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้ตัวมะเร็งเต้านมเนี่ยโตขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อมูลจากการศึกษาทางการแพทย์เนี่ยพบว่าสารพวกที่อยู่ในพวกนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้พวกนี้มีปริมาณน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งผลที่จะทำให้ตัวมะเร็งเต้านมแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมสามารถทานพวกน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองได้ไหมคำตอบก็คือสามารถทานได้นะครับไม่ได้ส่งผลที่จะทำให้ตัวโรคมะเร็งเต้านมแย่ลงครับ อันนี้เป็นคำถามที่ได้รับคำถามนี้บ่อยมากๆเลยก็คือถามว่าคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยสามารถรับประทานเนื้อแดงได้หรือเปล่านะครับคำว่าเนื้อแดงในที่นี้เนี่ยจริงๆในทางการแพทย์คำว่าเนื้อแดงเนี่ยจะหมายรวมเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวด้วยกันนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่คนไข้จะมาถามเนี่ยมักจะเป็นประเด็นเรื่องของเนื้อวัวนะครับว่าคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยสามารถรับประทานเนื้อวัวได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกตามนี้นะครับว่าจริงๆในทางการแพทย์เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่บ้างว่าการรับประทานเนื้อวัวมากๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันแล้วเนี่ยการที่คนไข้คนหนึ่งที่เขาเคยชอบรับประทานเนื้อวัวมากๆและเขาเกิดเป็นโรคมะเร็งขึ้นแล้วแล้วเขาเกิดภาวะขาดสารอาหารเนี่ยการที่เราไปห้ามให้เขารับประทานเนื้อวัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีข้อจำกัดในการรับประทานแล้วก็เกิดปัญหาขาดสารอาหารตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของทางการแพทย์นะฮะการถามว่าคนไข้ทั่วไปสามารถรับประทานเนื้อวัวได้ไหม คำตอบก็คือว่าสามารถรับประทานได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่ควรจะรับประทานบ่อยจนเกินไปนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยเนื้อวัวก็ควรจะรับประทานไม่เกินสัปดาห์ละสองครั้งนะครับแต่ว่าขอยืนยันตรงนี้ว่าการที่คนไข้เป็นโรคมะเร็งเนี่ยรับประทานเนื้อวัวเนี่ยจะไม่ได้ทำให้ตัวโรคแย่ลงนะฮะไม่ได้เป็นของผิดของแสลงแต่อย่างใดครับ ในเรื่องของประเด็นของไข่แดงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนไข้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าคนไข้โรคมะเร็งสามารถกินไข่แดงได้ไหมนะครับผมขออธิบายแบบนี้ก่อนว่าถ้าเปรียบเทียบสารอาหารที่อยู่ในไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับเปรียบเทียบระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงนะครับไข่แดงมีสารอาหารมากกว่าไข่ขาวถึง สองถึงสาม เท่ามีพลังงานมากกว่ามีโปรตีน เท่าๆกันนะฮะมีวิตามินมีเกลือแร่แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเทียบกันในเรื่องของสารอาหารแล้วเนี่ยไข่แดงชนะขาดนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้โรคมะเร็งนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มีปัญหาน้ำหนักตัวน้อยหรือว่ามีปัญหาน้ำหนักตัวลดเนี่ยเวลาที่รับประทานไข่นะครับให้รับประทานไข่ทั้งใบเลยนะครับคือสามารถรับประทานได้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไข่แดงทิ้งไปแล้วก็รับประทานแต่ไข่ขาวนะครับเสียดายสารอาหารที่อยู่ในไข่แดงนะครับเพราะฉะนั้นเวลารับประทานไข่ให้รับประทานทั้งใบเลยทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะครับวิธีการปรุงอาหารก็สามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวนะครับการใช้น้ำมันในการประกอบอาหารมากขึ้นเวลาเราทำไข่ดาวหรือไข่เจียวเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับพลังงานจากอาหารมากขึ้นแล้วก็สามารถช่วยให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ป้องกันปัญหาน้ำหนักลดได้นะครับ คนไข้โรคมะเร็งมักจะถามว่าสามารถดื่มชาหรือกาแฟได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถดื่มได้นะครับทั้งชาแล้วก็กาแฟเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียต่อการเติบโตของเซลล์มะเร็งหรืออย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าคนไข้ต้องการที่จะดื่มชาหรือกาแฟสามารถดื่มได้ตามปกติเลยครับ ทีนี้เวลาเลือกที่จะดื่มชาหรือกาแฟเนี่ยคนไข้โรคมะเร็งครับขออย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราจะเลือกชนิดของชาหรือชนิดของกาแฟเนี่ยให้เลือกเป็นชนิดของชาหรือกาแฟที่เป็นเครื่องดื่มทั่วๆไปที่คนทั่วไปรับประทานกันนะครับเพราะว่าผมจะเจอปัญหาว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยเขาจะไปสรรหาหรือว่าพยายามเลือกหาอะไรที่มันเป็นสมุนไพรเช่นเป็นชาสมุนไพรบางอย่างที่คนทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้รับประทานกัน หรือว่าเป็นกาแฟที่เป็นสมุนไพรสกัดนะครับซึ่งพวกที่เป็นสมุนไพรสกัดแบบนี้บางครั้งตัวสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในสมุนไพรเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลเสียต่อการทำงานของไตแล้วก็การทำงานของตับนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่จะดื่มชาหรือกาแฟเนี่ยขอให้เป็นชาหรือกาแฟที่คนทั่วไปรับประทานกันอันนี้สามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะเลือกดื่มพวกชาหรือกาแฟที่มีที่มาจากสมุนไพรสกัดที่คนทั่วไปเขาไม่ได้รับประทานกันเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อการทำงานไตแล้วก็การทำงานตับได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไข้มีการทำงานไตหรือการทำการทำงานของตับที่แย่ลงเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถรับยาเคมีบำบัดได้อย่างต่อเนื่องครับ ถามว่าอาหารทะเลสามารถรับประทานได้ไหมในช่วงที่เข้ายาเคมีบำบัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารทะเลในที่นี้คือหมายถึงเนื้อสัตว์ทะเลเนาะเช่นปลากุ้งหอยหรือปลาหมึกเนี่ยจริงๆพวกนี้ไม่ได้มีอันตรายอะไรต่อโรคมะเร็งนะครับไม่ได้ทำให้ตัวมะเร็งโตขึ้นนะฮะไม่ได้เป็นของผิดหรือของแสลงอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลกันส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องของความสดแล้วก็ความสะอาดมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในคนปกติเนี่ยบางครั้งที่เรากินอาหารทะเลเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่อาจจะทำให้เราท้องเสียได้บ่อยกว่าปกตินะครับเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็รับยาเคมีบำบัดเนี่ยถ้าต้องการที่จะรับประทานอาหารทะเลนะครับสามารถรับประทานได้นะครับแต่ว่ามีข้อควรระวังก็คือจะต้องมั่นใจว่าแหล่งที่มาของมันเนี่ยเป็นอาหารทะเลที่มีความสดสะอาดนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้น้ำจิ้มด้วยนะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยบางครั้งตัวอาหารทะเลที่สดแล้วก็สะอาดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้เราเกิดอาการท้องเสียแต่ว่าเราไปท้องเสียกับการใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่ช่วงที่ระหว่างที่เข้ารับยาเคมีบำบัดเนี่ยก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำกว่าคนทั่วไปเล็กน้อยนะครับเรื่องของความสะอาดของอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่รับประทานอาหารทะเลก็แนะนำว่าจะต้องมั่นใจว่ามันเป็นของที่สดแล้วก็สะอาดนะครับการรับประทานน้ำจิ้มก็ต้องดูน้ำจิ้มให้มีความสะอาดถูกสุขลักถูกสุขลักษณะด้วยครับ ถามว่าคนไข้โรคมะเร็งสามารถรับประทานส้มตำได้หรือไม่นะครับจริงๆขออธิบายรวมเลยทั้งส้มตำแล้วก็พวกอาหารอีสานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบต้มแซ่บนะครับต่างๆนะครับถามว่ารับประทานได้ไหมนะครับ ปัญหาของอาหารอีสานนะฮะก็คือในหลายๆครั้งเนี่ยเมนูอาหารอีสานบางอย่างเนี่ยมันเป็นเมนูที่ไม่ผ่านความร้อนในการปรุงอาหารนะฮะอย่างเช่นส้มตำหรือว่าพวกที่เป็น กึ่งสุกกึ่งดิบนะเช่นพวกลาบหรือก้อยแบบนี้นะครับอาหารพวกนี้ช่วงที่เข้ายาเคมีบำบัดแนะนำว่าควรจะพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาหารที่ไม่ผ่านความร้อนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือว่ามีไข้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้องการรับประทานอาหารอีสานในช่วงที่เข้ายาเคมีบำบัดเนี่ยควรจะเลือกเป็นอาหารอีสานที่ผ่านความร้อนแล้วก็ปรุงให้สุกได้นะครับเช่นลาบสุกนะครับน้ำตกที่สุกนะครับต้มแซ่บที่สุกแล้วนะครับหรือว่าแกงอ่อมที่ต้องผ่านความร้อนแบบนี้สามารถรับประทานได้ตามปกตินะครับแต่ว่ากรณีที่เป็นอาหารอีสานที่ไม่ผ่านความร้อนเช่นส้มตำ หรือว่าพวกที่เป็นกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับพวกนี้ก็อาจจะต้องแนะนำว่าให้เลี่ยงไปก่อนนะครับอย่างน้อยในช่วงเจ็ดวันหลังจากที่รับยาเคมีบำบัดเพราะว่าเรากังวลเรื่องของความสะอาดของอาหารครับ